เปิดใจวาสนานั่งเก้าอี้นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำสมัยที่สี่ค่ะ เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่โรงแรมหัวหินแกรนด์โฮเทลแอนด์พลาซ่า อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ ได้จัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีสมาชิกสมาคมเข้าร่วมประชุมอย่างคับคั่ง พร้อมทั้งรับฟังโครงการประชุมเมืองไทยเร่งสร้างเศรษฐกิจไทย ของสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมนิทรรศการองค์การมหาชนหรือ ทีเซป เพื่อเร่งกระตุ้นนักเดินทางไมซ์และสร้างเศรษฐกิจภายในประเทศ โดยใช้กลไกการสนับสนุนเป็นตัวขับเคลื่อนให้เกิดการจัดงานไมซ์ทั่วประเทศเพิ่มขึ้น ทั้งยังเป็นการกระจายรายได้ไปสู่ทุกภูมิภาคอีกด้วย จากนั้นได้มีการแถลงผลการดำเนินงานของสมาคมในรอบปีที่ผ่านมา และเลือกตั้งนายกสมาคม และคณะกรรมการบริหารสมาคมปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แทนชุดเก่าที่หมดวาระลง โดยมีผู้สมัครนายกจำนวน โดยมีผู้สมัครนายกจำนวนสองคน และผลการเลือกตั้งนางวาสนาศรีกาญจนาหรือเจ๊ขาว เจ้าของและผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัดโชคกาญจนาเทรดดิ้ง และโรงแรมหัวหินไวท์วิลล่า ได้รับเลือกเป็นนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ ปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมัยที่สี่ อย่างเอกฉันท์ โดยมีนายพลกิจพงษ์วรัยศิลป์นายอำเภอหัวหิน นายอาชวันกงกนันท์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์ ดอกเตอร์รุ่งโรจน์ศรีเหลืองสวัสดิ์ที่ปรึกษานายกสมาคม พันตำรวจโทอาณชัยก้อนทองสารวัตรตำรวจท่องเที่ยวหัวหิน ร่วมมอบช่อดอกไม้แสดงความยินดี นางวาสนากล่าวว่าตนเป็นนายกสมาคมมาแล้วสามสมัยจนครบวาระ รู้สึกดีใจมากที่ได้รับตำแหน่งนายกสมาคมอีกครั้งเป็นสมัยที่สี่ การเลือกตั้งครั้งนี้คะแนนที่ออกมาถือว่าเป็นผลโหวตของคณะกรรมการทั้งหมด สิบเจ็ด ท่าน ในประธานแต่ละฝ่าย ซึ่งเรามีถึง แปด ฝ่ายในการทำงาน จะแยกเป็นประเภทโรงแรม ร้านอาหาร ของที่ระลึก สวนน้ำ นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องการคมนาคมและประเภทอื่นๆ สมาชิกของสมาคมกว่า แปดสิบ คน ไม่มีท่านใดคัดค้าน สำหรับแผนงานของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามีคณะกรรมการซึ่งแบ่งฝ่ายต่างๆในการดูแลงาน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตลาด การฝึกอบรม หรือการจัดกิจกรรมแคมเปญต่างๆ โดยจะดำเนินการต่อเนื่องจากกรรมการชุดเก่าได้ทำมาแล้ว ทั้งเรื่องของภาษา เรื่องของแม่บ้านและพนักงานต้อนรับ ซึ่งตอนนี้กำลังรวบรวมข้อมูลทำเป็นตารางฝึกอบรมประจำเดือน เพื่อแจ้งให้สมาชิกรับทราบว่าแต่ละเดือนว่ามีการอบรมอะไรบ้าง เพื่อให้สมาชิกได้เตรียมความพร้อม นอกจากนั้นยังมีการอบรมเรื่องของด้าน ไอ ที ซึ่งจะเห็นว่าด้าน ไอ ที นั้นมีความสำคัญมากในภาวะปัจจุบันซึ่งเป็นงานบริการต่างๆ ส่วนเรื่องของการท่องเที่ยวของเมืองหัวหินในปัจจุบัน จะเห็นได้ว่าตั้งแต่เราเปิดเมืองมาเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ยอดของนักท่องเที่ยวทั้งปีตามสถิติของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์มียอดนักท่องเที่ยวประมาณ สิบ ล้านคนที่มาเยือนบ้านเรา นอกจากนั้นเงินหมุนเวียนสะพัดร่วม สามสิบ ล้าน จากตัวเลขดังกล่าวเป็นรายได้จากภาคบริการธุรกิจโรงแรมในหัวหินที่อยู่ในตัวเลขของ สามสิบ ล้านนั้น ขณะนี้ภาครัฐมีโครงการทัวร์เที่ยวไทย รัฐบาลจะสนับสนุนส่วนลดค่าแพ็กเกจท่องเที่ยวในประเทศให้ประชาชนผู้ร่วมโครงการ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน ห้าพัน บาทต่อสิทธิ์ โดยให้หนึ่งสิทธิ์ต่อคน รวมทั้งหมด สองแสน สิทธิ์ นอกจากนั้นยังมีเรื่องคูปองอาหารที่จะให้สมทบเพิ่มไปตามสิทธิ์เราเที่ยวด้วยกัน ตอนนี้สิทธิ์หมดแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นโรงแรมเล็กหรือโรงแรมใหญ่ อานิสงส์ของกลุ่มแคมเปญนี้ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยม โดยเฉพาะกลุ่มโรงแรมตั้งแต่ สอง ดาวถึง ห้า ดาวทุกๆแห่งในพื้นที่หัวหิน กลุ่มพวกนี้บางโรงแรมมีถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บางโรงแรม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่ำสุดจะอยู่ที่ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นน่าจะทำให้การท่องเที่ยวของบ้านเราดีขึ้น แล้วมีการกระจายเม็ดเงินกระจายรายได้มากขึ้น พร้อมกันนี้สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งคือเราจะต้องช่วยกันพัฒนาดูแลกลุ่ม เอส เอ็ม อี เพื่อให้มีศักยภาพมีความรู้ในการต้อนรับลูกค้า แล้วมีความเข้าใจในเนื้องานบริการอันนี้ถือเป็นหัวใจสำคัญ